สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่3ชิ้นนี้เลยนะคะ อย่างแรกก็เป็นบันอิโมจิ อย่างที่2ก็เป็นโรล่าซอส อย่างที่3ก็เป็น บันกุเดียมะ เรามาเริ่ม บันอิโมจินะ อันนี้20 บาท เราซื้อมา สโลนิดๆนะ อย่างที่ เป็นนี้เป็นบันกุเดียมะ ไม่สโล ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะ เห็นไหมโฟกัสโฟกัสโฟกัสโอเค เห็นไหมโอเค อันที่สองก็เป็นโลล่าซอส20 บาทนะอันนี้สโลสุด เห็นไหม นี่ตำหนิจากโรงงานนะ นี่ตำหนิจากโรงงานเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นรอยขาดขาด เดี๋ยวจะให้ดู ตำหนิจากโรงงานนะ สำหรับวันนี้ก็ขอไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.